สวัสดีครับคลิปนี้นะครับก็จะอธิบายคำศัพท์ที่ออก N3 เกือบทุกปีเลยนะครับเป็น S-rank นะครับไม่ออกบ่อยเท่า SS rank แต่ว่าก็ออกเกือบทุกปีนะครับคำศัพท์ที่สำคัญสำหรับนักเรียนที่จะสอบ N3 นะครับ มี 30 คำนะครับวันนี้ก็จะเรียน 5 คำแรกครับของ S-rank นะครับให้คำศัพท์แรกคืออันนี้ไคเกสึですねให้คำศัพท์แรกไคเกสึนะครับในพจนานุกรมในหนังสือเขียนว่าการคลี่คลายแต่ผมตั้งแต่ผมมาเมืองไทยนะครับ10 กว่าปีไม่เคยใช้คำศัพท์นี้คนไทยเข้าใจไหมคำศัพท์นี้ถ้าคนไทยเข้าใจก็โอเคว่าแปลว่าคลี่คลายแต่ว่ามาแก้ปัญหาですねการแก้ปัญหานักเรียนของผมบอกว่าเป็นภาษาที่เป็นทางการมากๆคลี่คลายนะครับแต่มาแก้ปัญหาก็ได้นะครับคำศัพท์ไคเกสึนะครับหมู่คำศัพท์ที่ใช้เป็นคู่กันนะครับมีชัดเจนอยู่แล้วว่าこれですね問題事件とかあと紛争とかねพวกนี้はいพวกนี้มักใช้กับไคเกสึですねแปลว่าแก้ปัญหาต่างๆต้องเป็นปัญหาต่างๆใช่ไหม問題คือปัญหาใช่ไหมคือคำถามด้วยมีสองความหมายเนาะคำถามด้วย question เนาะแล้วก็ปัญหา problem ด้วยนะครับปัญหาที่ลำบากนะคะตัวนี้มันคลี่คลายแล้วแก้ปัญหาได้แล้วแก้แล้วนะคะก็เคลียร์แล้วอะไรประมาณนี้ですねはい事件を解決しましたはい事件นะคะคำศัพท์ที่ไม่เคยเห็นใช่ไหมครับอันนี้เป็นคำศัพท์ N3 นะคะเหตุร้ายตัวคดีกันนะคดี事件ですเหตุการณ์ที่มันไม่ดีไม่ดีนะคะเป็น事件ですคดีกันนะคดีですね事件を解決しましたแก้ปัญหาแก้คดีหรือเหตุร้ายนะครับแล้วเคลียร์แล้วอะไรประมาณนี้แก้ปัญหาครับはいแล้วก็あの国は紛争がなかなか解決しないなかなかは N4 ですねไม่สักทีですよねไม่แก้ปัญหาสักทีไม่คลี่คลายสักทีนะครับอะไรคือ紛争ですね皆さんรู้กันว่า紛争ไหมพิพาทกันนะในพจนานุกรมเขียนว่าพิพาท例えばบางประเทศนะครับบางประเทศนะครับก็มี紛争ทะเลาะกันในประเทศนั้นอะไรอย่างเงี้ย紛争ですねไม่เท่า戦争สงครามแต่ว่า紛争คือเรื่องเล็กกว่า戦争นิดนึงแต่ว่าพิพาทกันนะพิพาทให้ประเทศนั้นนะคะ紛争นะมันไม่แก้ปัญหาไม่解決สักทีอะไรประมาณนี้มันคลี่คลายกันนะไม่รู้มันคลี่คลายแปลว่าอะไรไม่รู้แต่บางคนอาจจะสังเกตว่าตรงนี้นะครับใช้เป็นอากรรมกริยาปัญหาที่ลำบากนะคะก็ตัวนี้แก้แล้วตัวนี้事件を解決しましたอันนี้คือสักกรรมกริยาใช่ไหมこの解決しますนะคะใช้ได้ทั้งสักกรรมและอกรรมด้วยมันคำศัพท์ที่หายากแบบนี้นะคะไม่ได้สำคัญขนาดนั้นแต่ว่า解決แปลว่าการแก้ปัญหาหรือว่าคลี่คลายผมไม่รู้จักคำว่าคลี่คลายครับ ให้คำศัพท์ต่อไปคือ回収ですねはい回収แปลว่าเก็บรวบรวมแต่ที่สำคัญคือตรงนี้กลับคืนมานะครับคือว่าคำว่ารวบรวมนะคะ N4 คือ集めますใช่ไหม N3 ก็มีคำศัพท์ที่ตรงกับ集めますคือ収集しますนอกจาก回収นะคะมีคำว่า収集しますด้วยแปลว่ารวบรวมสะสมแต่ว่า回収นะครับมีอันนี้ด้วยกลับคืนมาให้มีสองความหมายความหมายแรกนะครับสิ่งที่ เราแจกหรือว่า กระจัดกระจายไปแล้วนะครับเก็บรวบรวมคืนมาอย่างเช่นผมเป็นครูเนาะก็แจกคำถามกับนักเรียนนักเรียนทำเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะ回収しますเก็บรวบรวมคืนมานะครับสิ่งที่ผมน่ะแจกไปเลยนะครับก็เก็บคืนมามันความหมายหลักนะคะคือสิ่งที่กระจัดกระจายไปแล้วนะคะมันเก็บคืนมาอะไรอย่างนี้เช่นสมมุติว่า Apple นะคะขาย iPad เครื่องใหม่แต่ว่า iPad เครื่องใหม่นะคะมีปัญหา Apple ก็เลยประกาศว่าอ่ะ回収します回収しますคือสิ่งที่ขายไปหลายๆคนแล้วนะคะมันมีปัญหาก็เลยทุกคนเก็บคืนมาเก็บรวบรวมคืนมาอะไรอย่างนี้สิ่งที่กระจัดกระจายไปแล้วมันเก็บคืนมาอันนี้คือ回収しますเช่นประโยคแรกนะคะアンケートは終わったら回収しますこれたらเมื่อですねはいアンケートแบบสอบถามนะคะแบบสอบถามนะคะเมื่อทำเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะ回収しますเขาแบบสอบถามนะคะฉันน่ะแจกก่อนแล้วก็ให้ทุกคนตอบแล้วก็回収しますใช่ไหมเก็บรวบรวม คืนมาประมาณนี้อันนี้คือวิธี image ของ回収しますเช่น教科書は授業の後で回収しますประเทศไทยนะคะมีแบบนี้เยอะมากไม่รู้ทำไม教科書คือหนังสือเรียนตำราですねหนังสือนะครับหลัง เรียนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยว回収しますนะคะเก็บรวบรวมคืนมานะครับ คือนักเรียนนะไม่ต้องซื้อ教科書นะครับก็โรงเรียนนะมี教科書อยู่แล้วก่อนเรียนนะคะนักเรียนก็จะหยิบไปแล้วก็เรียนเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวฉันจะ回収しますทุกเล่มอะไรอย่างนี้มันเก็บรวบรวมคืนมานะครับสิ่งที่กระจัดกระจายไปแล้วนะคะมันเก็บรวบรวมคืนมาอันนี้คือ image ของ回収しますและอีกอันหนึ่ง回収しますความหมายที่สองนะครับคือสิ่งที่ใช้แล้วด้วยเก็บรวบรวมสิ่งที่ใช้ไปแล้วก็ความหมายหลักนะคะมันเหมือนกันสิ่งที่กระจัดกระจายไปแล้วนะครับก็มันใช้ไม่ได้แล้วหรือว่าใช้แล้วไม่ใช้แล้วก็เลยเก็บรวบรวมอะไรอย่างนี้ตัวいう意味ですね。例えばゴミを回収します。これよく出ますね。ออก N3 บ่อยมากゴミを回収します。ゴミคือขยะですね。ทำไมถึงเขียนเป็นคาตาคานะไม่ใช่คำศัพท์ที่มาจากภาษาต่างประเทศแต่เขียนคาตาคานะเนาะภาษาญี่ปุ่นชอบเขียนแบบนี้ชื่อสัตว์ชื่อ ผลไม้อะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็โกมิด้วยทำไมเพราะว่าคันจิโกมินะคะไม่ใช่โจโยคันจิไม่อยู่ใน2,146ตัวนั้นนะครับเป็นคำศัพท์ที่ยากๆดังนั้นภาษาญี่ปุ่นนะคะเขียนเป็นคาตาคานะเพราะว่าถ้าเขียนด้วยฮิรากานะนะก็เราก็ไม่รู้ว่าอันไหนเป็นคำช่วยใช่ไหม คนญี่ปุ่นนะคะมักจะเขียนตัวอักษรคันจินะคะไม่อยู่ในโจโยคันจินะเขียนเป็นคาตาคานะแล้วก็ชื่อสัตว์ชื่อผลไม้อะไรอย่างนี้นะมักจะเขียนเป็นคาตาคานะอย่างเช่นเนโกะอินุนะคะคนญี่ปุ่นชอบเขียนด้วยคาตาคานะเนาะแต่ว่านักเรียนส่วนมากนะคะเข้าใจผิดว่าคาตาคานะนะใช้ตอนที่เขียนคำศัพท์ที่มาจากภาษาต่างประเทศเท่านั้นแต่ไม่ใช่นะคะはい、ゴミを回収してリサイクルします。これリサイクルですよね。はい、これ回収します。ゴミですよね。ゴミเป็นขยะใช่ไหมสิ่งที่ใช้ไปแล้วนะคะสิ่งที่ใช้อีกไม่ได้แล้วก็ได้นะครับก็เก็บรวบรวมนะคะมาความหมายหลักคือมันแบบกระจัดกระจายแล้วก็เขาก็ไม่ใช้แล้วก็เลยเก็บรวบรวมอะไรแบบนี้ความหมายแบบนี้นะครับแต่ว่าอีกคำหนึ่ง収集しますนะคะไม่มีความหมายแบบนี้นะครับเช่นผมชอบ BNK มากๆเช่นรูปถ่ายของ BNK นะครับ私回収しますหรือ収集しますรวบรวมนะอันไหนดีคือสะสมแสดงว่า収集しますดีกว่าแล้ว回収しますใครเป็นคนที่ใช้คือน่าจะเป็น BNK48 บริษัท BNK48 สมมติว่ากระจัดกระจายให้ขายไปแล้วแต่ว่าปัญหาคือ มันมีปัญหากับรูปนั้นนะคะทุกคนก็เลยเก็บรวบรวมคืนมาอะไรประมาณนี้นะคะผมใช้ไม่ได้คนที่กระจัดกระจายนะคะใช้คำว่า回収しますได้ด้วย ยกเว้นโกมิ回収しますวิธีใช้แบบนี้นะคะอันนี้นะไม่ต้องเป็นคนที่กระจัดกระจายก็ได้นะคะก็อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง回収กับ収集ですเดี๋ยวอธิบายตรง収集อีกครั้งนะครับแต่ว่าอันนี้ก็เคยออกข้อสอบ N3 วิธีการใช้ด้วยนะคะจำไว้ให้คำศัพท์ต่อไป競争ですね。まあこれは大丈夫です。อันนี้คือแปลว่าการแข่งขันจบแค่นั้นไม่มีคำศัพท์ที่มีความหมายคล้ายกันไม่เป็นไรค่ะการแข่งขันครับどっちが先に駅に着くか競争しようแข่งขันกันเถอะแข่งกันเถอะว่า คนไหนนะครับถึงสถานีรถไฟก่อนですよねคนไหนถึงสถานีรถไฟก่อนแข่งกันเถอะ อาจจะเป็นวิ่งก็ได้หรือว่าอาจจะ ขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้ปั่นจักรยานก็ได้ไม่รู้แต่ว่าแข่งกันはい日本は競争社会だから疲れますよねเหนื่อยเพราะว่าประเทศญี่ปุ่นนะครับเป็นสังคมแบบแข่งกันเนาะประเทศญี่ปุ่นแข่งกันแข่งกันอย่างนี้มาไทยก็เหมือนกันหรือเปล่าที่ไม่ใช่คือจีนกับรัสเซียとかかなเวียดนามด้วยหรือเปล่าน่าจะใช่はいอันที่3君が私の競争相手だねよろしくねはいคำศัพท์ที่สำคัญ相手ですよね相手คืออีกฝ่ายหนึ่งใช่ไหมคำศัพท์ N3 นะคะอีกฝ่าย相手ですก็อีกฝ่ายที่จะแข่งขันแสดงว่าคู่แข่งです競争相手แปลว่าคู่แข่งですねเธอน่ะเป็นคู่แข่งของฉันใช่ไหมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะอย่างนี้มีมารยาทมากแค่นี้競争คือการแข่งขันคำศัพท์ต่อไปให้区別มาแล้วคำศัพท์ที่ซับซ้อนเนาะ区別ですはい区別แปลว่าการแยกแยะการแบ่งแยกนะครับคำว่าแยกนะมันมีหลายคำยากจัง บางคนนะคะจะเคยเห็น分別ด้วยเนาะ分別ก็แยกแยะเหมือนกันนะครับ区別กับ分別มันต่างกันยังไง差別ก็มีอะไรอย่างนี้มันแบบอะไรที่別別別แยกแยะนะคะมีหลายๆคำ区別นะคะคือแยกแยะ ตามภายนอกとかสภาพก็ได้ไม่ต้องเป็นประเภทเช่น本物と偽物を区別できますか本物เป็นของแท้ๆนะคะของจริง偽物คือของปลอมนะคะปลอมหรือเปล่าผมคำศัพท์ใช้ถ้าใช้คำศัพท์ผิดขอโทษนะครับของจริงกับของปลอมของแท้กับของปลอมですね本物と偽物を区別できますかแยกแยะได้ไหมอะไรประมาณนี้ แต่これがねとても大切です。大きいのと小さいのを区別して並べてね。並べますคือวางแบบเรียงกันใช่ไหมเรียงกันใช่ไหมโดย区別しますแยกแยะกับสิ่งที่ใหญ่กับสิ่งที่เล็กนะคะอันที่ใหญ่ก็วางไว้ตรงนี้อันที่เล็กนะคะวางไว้ตรงนี้มันแยกแยะอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้คือลักษณะของ区別แยกแยะก็ใช่อย่างเช่นこれแอปเปิลですねこれแอปเปิลที่แบบภายนอกไม่เหมือนกันนะคะอันนี้คือแดงแดงใช่ไหมอันนี้คือไม่แดงเท่าไหร่นะครับคือว่าเช่นแอปเปิลที่แดงนะคะใส่ในกล่องแอปเปิลที่ไม่แดงนะคะกินเลยอะไรอย่างนี้อันนี้คือ区別ですよねแต่分別นะคะคือแยกแยะตามประเภทต่างๆชนิดต่างๆแต่ว่าอันนี้นะคะคือแอปเปิลเหมือนกันชนิดเดียวกันประเภทเดียวกันนะครับแต่ว่าแดงไม่แดงหรือว่าใหญ่เล็กอะไรอย่างนี้แยกแยะตามลักษณะต่างๆนะคะถึงแม้ว่าประเภทเดียวกันชนิดเดียวกันนะคะอันนี้คือ区別です分別นะครับมักใช้กับขยะเนาะขยะที่เผาได้ขยะที่เผาไม่ได้นะคะแยกแยะอะไรอย่างนี้อันนี้นะใช้分別ใช้区別ไม่ได้อันนี้คือข้อแตกต่างระหว่าง区別กับ分別ですเดี๋ยวอธิบายตรง分別อีกทีประโยคที่3นะครับ二人はよく似ているので区別できませんสองคนนี้นะคะよく似ていますよねมันคล้ายกันมากๆนะครับก็เลย区別できませんมันแยกแยะไม่ได้สองคนนี้นะคะเป็นมนุษย์กับมนุษย์ใช่ไหมสองคนนี้นะมันประเภทเดียวกันก็เลยใช้คำว่า分別ไม่ได้มัน分別มันใช้กับคนไม่ได้อยู่แล้วคือเป็นคนเดียวกันแต่ว่ามันหน้าคล้ายกันมากก็เลยแยกแยะไม่ได้แยกว่าคนไหนเป็นอากิโกซังคนไหนเป็นโคฮารุซันนะไม่ได้อะไรอย่างนี้คือแยกแยะですねแบ่งแยกก็ได้นะคะตอนนี้นะคะดูแค่ความหมายก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวค่อยอธิบายตอนทำแบบฝึกหัดเนาะ ให้คำศัพท์สุดท้ายของวันนี้คือ建築ですねอันนี้เป็นอาการนามของ建てますสร้างนะคะก็ก่อสร้างก่อสร้างการสร้างอาการนามก่อสร้างการสร้างはいで今新しい家を建築中です。はい中นะคะหากใช้กับอาการนามแปลว่ากำลังใช่ไหมเรียนตรง N4 เนาะจำได้ไหม建築中ですกำลังก่อสร้างですよねกำลังก่อสร้างอะไรอันนี้เป็นกำตรงบ้านใหม่ですねบ้านตึกใหม่ตอนนี้นะคะกำลังก่อสร้างบ้านใหม่อยู่ค่ะอะไรอย่างนี้はい日本の建築技術は素晴らしいです。素晴らしいคือยอดเยี่ยมですね。技術คือเทคโนโลยีですね。เทคโนโลยีของ การก่อสร้างของประเทศญี่ปุ่นนะคะเยี่ยมเลยอะไรอย่างนี้です。よく出ますよ、この建築技術。技術นะคะเทคนิคเทคโนโลยีก็ออกบ่อยด้วย はい、私の父は有名な建築家です。はい、これพ่อของฉันจริงๆครับพ่อของฉันนะครับ有名な建築家ですね。家นะครับมันเป็นนักศิลปะต่างๆใช่ไหมจำได้ไหมกะกะจิตตะโกหรือเปล่ากะกะとかあと美術家とかมันใช้กับศิลปะต่างๆนะคะมักจะใช้กับคะเป็นมืออาชีพใช่ไหมมืออาชีพที่เป็น建築ก่อสร้างแสดงว่าสถาปนิกเช่นพ่อของผมนะเป็นสถาปนิกจริงๆนะครับพ่อของฉันนะครับเป็นสถาปนิกมืออาชีพที่เป็นก่อสร้างนะครับแต่皆さんนะครับก็建築ก็แค่นี้แหละสบายแต่ว่ามีคำศัพท์ที่คล้ายกันคือ建設の建築กับ建設ด้วยอันนี้ก็อธิบายตรง建設อีกทีแต่ว่า建築เป็นส่วนหนึ่งของ建設นะครับ建築นะ皆さんจำไหมว่าสร้างบ้านก็พอสร้างตึกอาคารนะครับเช่นสร้างถนนหรือว่าสร้างสะพานอะไรอย่างนี้นะคะที่ไม่ใช่บ้านตึกอาคารนี้นะคะไม่ใช่คำว่า建築อันนี้น่าจะใช้建設มากกว่านะครับเดี๋ยวอธิบายตรง建設อีกทีแต่ว่าตัวนี้จะหมายว่าการก่อสร้างนี้นะคะมันสร้างบ้านหรืออาคารต่างๆビルก็ได้ビルとかデパートスーパーอะไรอย่างนี้建築中ですอะไรอย่างนี้นะคะวันนี้นะครับได้เรียนคำศัพท์5คำแรกนะครับก็เป็นคำศัพท์ที่สำคัญจริงๆครับก็จำด้วยนะคะ เดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆแล้วก็ทบทวนด้วยคลิปทบทวนนะคะはい、じゃあ終わります。ข้างนอกฝนตกด้วยได้ยินเสียงไหมเนี่ยはい、じゃあ終わります。สวัสดีค่ะさようなら。